สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว ผู้ติดตามลาวพัฒนา มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วพี่น้อง ค่ำๆแล้ว สิเดินลาวพัฒนาต่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต่องวดแล้ว รอบที่ผ่านมากะ วิ่ง 0 เข้า 0 ละพี่น้อง จับ 01 เป็น 10 เนาะพี่น้อง เข้า ถือว่าเดินนี้สามรอบแล้วพี่น้อง ต่อกันมาสามรอบติดๆแล้วพี่น้อง ไปอยู่ไสคือบ่พากันเข้ามาเบิ่งแน่ แตกตรงๆมาสองรอบก็มาเข้าตัวกลับอีก รอบที่สามมานี่แตกทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งกันเด้อ ไปอยู่ทางใดบางหนึ่งหั่น ตั้งแต่ 77 มา 48 พุ้นพี่น้อง แล้วก็มา 10 พี่น้อง สามรอบต่อกันละ สามงวดต่อกันละ ไปอยู่ทางใดมา บ่พากันมาเบิ่งติพี่น้อง เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้อง กำลังแม่น กำลังเข้ามาจั่งซี้ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่ รอบนี้แตกพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็บอกหมู่กันนะพี่น้อง บอกพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อันแม่นๆดีๆนี่ เข้ามาเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย พอจะได้จับได้บายแน่ พอได้มี <coughs> โชคมีลาภนำเพิ่นได้ไหม บ่มาเบิ่ง มีตั้งแต่ไปเบิ่งทางอื่นก็บ่เห็นดีของดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันดอก แล้วแต่พี่น้องไผสิเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดมักก็มาเบิ่งเด้อ ของช่องตาขุนพารวย เข้ามาพี่น้อง เข้ามา เข้ามา เข้ามาหลายๆ มาเบิ่งนำกัน อันนี้ก็เบิ่ง <coughs> หน้าปกก่อนพี่น้อง เบิ่งปกก่อน เบิ่งปกงามๆก่อน พระนี่กำลังสิค่ำแล้วพี่น้อง สิ 6 โมงแลงแล้วพี่น้อง เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด็ดๆแล้วมื้ออื่นวันจันทร์ ใส่เด็ดเลยล่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกต่อๆกันไป เอาไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน ผู้ติดตามลาวพัฒนา ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 22 พี่น้อง ลาวพัฒนาสิออกอากาศต่อแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 23 วันจันทร์ มื้อลาวพัฒนากลับมาแตก ลาวพัฒนาสามงวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตกตรงๆ เกตๆ ก็มา 48 ก็มาตัวกลับเที่ยวนี้ 10 01 เป็น 10 เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง วันที่ 20 ที่ผ่านมา ลาวพัฒนาก็ออกมา 34 10 5 5 6 กะของปู่กะเลขจับคู่มากกะ ไอ้เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักกะ 01 3 4 6 7 วิ่งรูด 3 กับ 0 เด่น 0 พี่น้อง เด่น 0 จับคู่ก็มาของวันที่ 20 เนาะพี่น้องเนาะ 01 01 จับคู่ 01 เข่า 01 เลยพี่น้อง เข่า 10 เนาะพี่น้อง เป็นตัวกลับ 01 07 30 คู่วิ่ง ลูด 3 กับ 0 เด่น 0 เข่า 0 พี่น้อง 60 61 63 3 ตัวก็มี 306 360 063 036 603 630 6 ประตูจับให้พี่น้อง 4 ตัวกับ 60 30 30 60 รอบที่ผ่านมาวันที่ 20เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 20 บาทนี่ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง ของวันที่ 23 บ่ฮอดใจดอกพี่น้องมื้อหนึ่งหั่น ไปต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะจำบ่ได้แล้วคำเว้าไปฮอดใจแล้ว บาดนี้ก็มาเบิ่ง ของวันที่ 23 กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ23 มิถุนายน 2568 พี่น้องมื้ออื่นพี่น้องวันจันทร์มื้ออื่นของวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเดินกับเขามาแล้วก็ มาเบิ่ง เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขวินเลขตั้งหลักก็มี บนล่าง บนล่าง 0 2 3 6 7 9เอาไปจับวินกันได้พี่น้องเด้อคันว่ามักปูจับให้ วิ่งไว้ก้อนวิ่ง ถ้าบ่มักก็จัดกันเอา6 ตัวนี่แหละพี่น้องมันบ่ไปใส่ดอกคันจับวินเขาเมิดพี่น้องเลยทั้งล่างทั้งบน จับคู่ให้ได้เท่านั้นละคันบ่แม่นปูคู่ผู้จับก็จับกันเองเลยพี่น้องเด้อ วิ่ง 7 กับ 0หลุด เอาไปหลุดไปวิ่นกันเองหลักตั้งให้แล้ว6 ตัว วิ่ง 7 0 เด่น 0 ล่อง 7 จับคู่ จับคู่ มีจักตัว 1 2 3 4 จับคู่ 0 0 6 0 6 0 0 9 4 9 4 9 7 0 7 0 9 2 9 7 9 7 สามตัว จัดไปเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัดขัดกะพาน สองตัว มักกะจัดขัดกะพานเลขสามตัวพี่น้องสามตัว ให้ไล่หางกะ เข้ามากะรวยเนาะพี่น้องเนาะ2 9 7แล้วแต่พี่น้องนะมักกะจัดไปเลยพี่น้องขัดกะพานไปเลขสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นแนวทางให้เป็นสายบุญพี่น้องเลย1 9 7 1 9 2 1 9 2 970 970 607 607 สี่ตัว 09 70 70 09 มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัว สี่ตัว สองตัวคือกัน คันบ่มักปู่จับก็เอาชุดวินไปจับกันเอา รอบที่ผ่านมา 3 4 เข้าทางหน้าพี่น้อง เขาวินเทิงเมืองอุบลกับเขาที่พี่น้อง 3 กับ 4 3 4 ออกที่เมืองอุบล เลขเคียงเลขวินเขาหมดพี่น้อง เขาเมืองอุบลกับเขา กลุ่ม กลุ่ม 66 093 เอ้ย บ่แม่นพี่น้อง 2 2 2 เด้อพี่น้องเด้อ 092 หลงเขียนอยู่ปานใด บ่จำอยู่ก็ยังหลงอยู่ 4 3 430 3 5 4 5 เอาลงไปแล้วก็บ่มีผู้ใดเข้ามาในกลุ่มดอกพี่น้อง เบิ่งแต่ยูทูบละ ยูทูบก็เบิ่งหน่อยๆ นึง เลขแตกดีดี จักไปไสเสียหมดคนก็ได้ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง บ่เฮ็ดบ่ติดตามก็แล้วแต่ ของแม่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่เลขแตกเลขเข้าก็ผู้ใดเบิ่งกับผู้นั้นได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่เบิ่งก็บ่ได้ ได้แต่ผู้เข้ามาเบิ่ง เอาเลยพี่น้อง ตาขุนพารวย เอาอันนี้ออกไปเลยเพราะว่า ถ้าปู่ขุนคนก็พิมพ์แต่ปู่ขุนหาบ่เห็นจักเทียผู้ลังคน อันนี้ละตาขุนพารวยนี่ของแท้เลยพี่น้องหาเห็นเลยของปู่ขุนนั่นล่ะแต่ว่าหัง ชื่อ เป็นตาขุนพารวยพี่น้อง ชื่อ YouTube ชื่อช่องเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องบานนี้มาเบิ่งของวัน ที่23เลยพี่น้องวันจันทร์มื้ออื่นเนาะพี่น้อง เก่งๆมาแล้ว เขา แตกสองรอบเขารอบหนึ่ง วิ่งมาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามนี่ได้หมดบ่ได้แต่เสาหัวเสาลายอะไรพี่น้องเนาะ ติดตามผู้เขามาบ่ได้หมดทุกคน ลาวพัฒนา วันที่23 มิถุนา 2568ต่องวดบ่ได้เขียนเอาจังสี่ไปเลยพี่น้อง เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มี 0 2 3 6 7 9เลขวิ่ง7กับ0หลุดพี่น้องเด่น0ล่อง7จับคู่06ล่อง06ล่อง09กลม เด่น เด่นกลม49ล่อง70กลม92ล่อง97มาล่อง3ตัวกะ297 197 192 970 607 4ตัว9070 7009เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ผู้เขามาใหม่กะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้พี่น้องเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นต่องวดเข้ามาแตกมา3งวดแล้วพี่น้องเอ้ยซ้อนๆกันมาแล้ว ก็คือปูวานั่นล่ะบ่ได้แต่เสาไล่ผู้เขามาเบิ่ง เอาพี่น้อง ทบทวนอีกทีหนึ่งลาวพัฒนาวันที่ 23 มิถุนายน 2568 มื้ออื่นวันจันทร์ เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มี 0 2 3 6 7 9 วิ่ง 7 วิ่ง 0 รูด เด่น 0 รอง 7 จับคู่ 06 รอง 09 เด่น 49 รอง 70 เด่น 92 รอง 97 รอง สามตัวก็ 297 197 192 970 607 สี่ตัวก็ 0970 7009 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้เฮงๆ รวยๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันมื้ออื่น เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องทุกผู้ทุกคนให้อยู่สุขสบายเด้อพี่น้องเด้อ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งกะวันพุธที่ 25 พุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี